สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวคลิปวิดีโอของ TikTok ตรงนี้เลยนะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเนี่ยที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวๆอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนๆจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะอันเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนเลื่อนหาในส่วนของอ่า TikTok เพิ่มยอดวิวตรงนี้ได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะคราวนี้บายก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยนะ Copy ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ที่เพื่อนอยากเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะพอเป็นคลิปวิดีโอนี้ตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยวิวคลิกเข้าไป Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะผมหรือว่าด้านบนตรงนี้ก็ได้นะอ่า Copy มาก็วางลิงก์เลยนะใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มสัก หนึ่งพัน วิวแล้วกันนะแล้วกดส่งได้เลยนะขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้แล้วตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอแล้วต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยละกันนะครับในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้นะผมก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับผมวันที่ก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะครับรายละเอียดต่างๆก็บอกตรงนี้เลยนะครับด้านขวาตรงนี้เป็นสถานะรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนแบบนี้เลยนะครับอันนี้ส่วนของเมนูบริการเนี่ยจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำมาเราเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อเมนูบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินจะมีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า True Money Wallet นะเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งให้เราเลยทีเดียวนะเมนูรับของขวัญนะผมหากเพื่อนอยากได้ยอดวิว TikTok ฟรีๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็วางลิงก์ตรงนี้นะผมใส่จำนวนที่ต้องการแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ยอดวิว TikTok ได้ฟรีๆเลยนะอันในส่วนของเมนูตั๋วช่วยเหลือเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะหรือจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยนะไม่จะได้ ติดต่อกับแอดมินได้เลยนะหรือว่าจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดวิวที่ผมเพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วก็ขอมาเช็คดูก่อนเนี่ย ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่แปดร้อยวิวแล้วเดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะ อ่ะเรียบร้อยนะผมจากแปดร้อยวิวแล้วผมเพิ่มมาเป็น สองพันห้าร้อย วิวเลยทีเดียวแล้วก็เหมือนเขาจะแถมมาให้เราอีกเยอะมากๆเลยนะผมเราเพิ่มไปแค่ หนึ่งพัน วิวเองนะผมแต่ได้มาถึง สองพันห้าร้อย วิวเลยนะถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมผมต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ